ฝั่งสหภาพยุโรปยังคงแก้ปัญหาไม่ได้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจปัญหาเรื่องของพลังงานอัตราเงินเฟ้อยังสูงที่สุดในประวัติการณ์นะครับอังกฤษกำลังอาจจะมีแนวโน้มที่ต้องไปกู้ยืมเงินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ผลกระทบเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันนะครับของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับจึงเป็นที่มาของค่าของเงินนั้นอ่อนค่าลงเรื่อยๆแต่สิ่งที่ตามมาตอนนี้ถูกตอบโต้ด้วยสงครามพลังงานการตรึงกำลังนะครับด้วยการทำสงครามอาวุธระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียโดยใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิยิ่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์ต่างประเทศกำลังมีผลกระทบกับประเทศไทยโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของพลังงาน ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นเกิดความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจรัสเซียจีน และสหรัฐอเมริกา เริ่มต้นรัสเซียก็ฟ้องจีนอินเดียนะครับย้ำยูเครนเล็งยั่วยุด้วย body bomb ไบเดนนะครับ ปรามมอสโกอย่าริใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียย้ำข้อกล่าวหาของยูเครนเตรียมยั่วยุโดยการใช้ dirty bomb นะครับหรือระเบิดกัมมันตรังสีแล้วป้ายสีความรับผิดชอบให้กับมอสโกในระหว่างหารือกันกับรัฐมนตรีกลาโหมของจีนและอินเดีย โดยทูตมอสโกยืนยันว่ามีข้อมูลข่าวกรองที่สนับสนุนข้อกล่าวหานี้ให้ชาติตะวันตกแล้วอย่างไรก็ดีทางด้านโจไบเดนก็เตือนว่าหากเครมลินนะครับจะทำพลาดอย่างร้ายแรง หากมีการงัดอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีเช่นนี้มาใช้เช่นเดียวกับเซเลนสกี้นะครับเรียกร้องให้ผู้นำยุโรปสนับสนุนเงินก้อนใหญ่ เพื่อสนับสนุนงบประมาณประจำปี หน้าที่ขาดดุลเฉียดถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้เจ้าที่อาวุโสยูเครนยังระบุว่ากองทัพของรัสเซียปักหลักรอการสู้ครั้งใหญ่ที่สุด ในเมืองเคอร์ซอนซึ่งผมเรียนไว้แล้วว่าจะเกิดสงครามใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันขึ้นอีก ทองคำปิดบวกหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบจากรายงานผลประกอบการ ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับได้แรงหนุนจากตัวเลขการส่งออกน้ำมันดิบของสหรัฐอเมริกา ส่วน Wall Street ปิดลบถูกฉุดจากรายงานผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบริษัทเทคโนโลยีใหญ่นะครับขณะที่ทองคำแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียลุยเองนะครับสถานการณ์ซ้อมรบนิวเคลียร์ท่ามกลางสงครามน้ำลาย นะครับระเบิดกัมมันตรังสี ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียเอาจริงนะครับตรวจมาตรการซ้อมรบของกองทัพกำลังศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์ด้วยตนเอง ในขณะที่กองกำลังมอสโกเดินหน้าหา ยูเครนนะครับเตรียมยั่วยุโดยใช้ Dirty Bomb นะครับหรือระเบิดกัมมันตรังสีแล้วป้ายสีให้กับความผิดให้กับมอสโกระหว่างการพูดคุยกับอินเดียและจีนและขยายวงสนทนาตอบโต้กันไปมาในการใช้อาวุธร้ายแรงชนิดนี้ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนพูดคุยกับประธานาธิบดีของอิสราเอล หลังยูเครนร้องเลิกเป็นกลางในความขัดแย้งกับรัสเซีย ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาและ ไอแซค เฮอร์ซอกนะครับผู้นำของอิหร่านนะครับพูดคุยหารือกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับกรณีของยูเครนที่กำลังเผชิญกับภัยคุกคามหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จากการโจมตีที่อิหร่านจัดหาให้ด้วยโดรนนะครับให้แก่รัสเซียการเคลื่อนไหวซึ่งเกิดขึ้นขณะที่อิสราเอลตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักหน่วงมากขึ้น ในการละทิ้งจุดยืนการเป็นคนกลางแล้วหันมาช่วยเหลือ ยูเครนนะครับซึ่งตอนนี้ หลายประเทศกำลังหันไปช่วยทางรัสเซียสหรัฐอเมริกาอยู่ระหว่างการเจรจานะครับกับตาลปัตรสหรัฐอเมริกากับขาดแคลนดีเซลห้าม นำเข้าจากรัสเซียส่วนมอสโกส่งออกเชื้อเพลิง ในจีนทุบสถิติ รัสเซียส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี นะครับและถ่านหินสำหรับ ผลิตเหล็กในจีน ในปริมาณที่สูงเป็นประวัติการณ์ในเดือนกันยายนตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับโดยอ้างอิงข้อมูลของศุลกากรของปักกิ่งขณะเดียวกันมีรายงานเกี่ยวกับปัญหาการขาดแคลนดีเซลในสหรัฐอเมริกา ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากมาตรการห้ามนำเข้า จากรัสเซียสร้างความกังวลว่านะครับราคาพลังงานจะพุ่งสูงขึ้น ไปอีกนะครับในขณะเหตุการณ์สยดสยองฮะปรากฏว่าอีเหนาเป็นผู้หญิงอินโดนีเซียถูกงูเหลือมยักษ์นะครับเขมือบ ทั้งเป็นชาวบ้านวุ่นหาก่อนผ่าท้องพบศพ หญิงชาวอินดีอินโดนีเซียถูกพบกลายเป็นศพอยู่ในท้อง งูเหลือมยักษ์ความยาวเจ็ดเมตรนะครับที่กลาง สวนยางพาราบนเกาะสุมาตราโดยชาวบ้านคาดว่าเหยื่อน่าจะโดนเขมือบทั้งเป็น ผู้หญิงเป็น หญิงวัยห้าสิบสี่ปีเสียชีวิตนะครับมีอาชีพเป็นชาวสวนยางพาราแห่งหนึ่งในจังหวัดจัมบีโดยสามีของเธอเข้าแจ้งความว่าคนหาย หลังจากภรรยาออกไปทำงานแล้วไม่กลับมาในตอนเย็นนะครับเจ้าที่ ความมั่นคงและชาวบ้านพากันปูพรมค้นหาบริเวณสวนยางและพบงูเหลือมยาวเจ็ดเมตรจึง สงสัยว่าจะกินผู้ผู้สูญหายเข้าไปเลยจับงูผ่าท้องพิสูจน์พบ ศพของผู้เสียชีวิตอยู่ในท้องนะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเคยมีชาวอินโดนีเซียถูกงูเหลือมนะครับยักษ์กินที่หมู่บ้านซาลูบิโยนะครับ บนเกาะสุมาตราขอไปฮะบนเกาะสุราเวสีและอีกปีต่อมามีหญิงชาวอินโดนีเซียตกเป็นเหยื่องูเหลือมอีกรายที่เกาะมูนา นอกชายฝั่งสุราเวสีโดยเธอหายไปจากสวนหลังบ้านซึ่ง อยู่บริเวณเชิงผาที่มีถ้ำซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของ งูนะครับในขณะที่ แอปเปิล ตอนนี้ก็ยกธงขาวนะครับเปลี่ยนใช้พอร์ต USB-C ตามใบสั่งของ อี ยู ผู้บริหาร Apple นะครับออกมายืนยันแน่นอนแล้วว่ามือถือรุ่นใหม่ใหม่นะครับที่ผลิตออกมาจากพอร์ต Lightning จะใช้ USB-C เพื่อให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ใหม่ของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นะครับรองประธานอาวุโสฝ่ายการตลาดทั่วโลกของ Apple นะครับได้ข้อมูลกับ Wall Street Journal ผ่านเวทีสัมมนา Tech Live นะครับแน่นอนแล้วว่าจะต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับรัฐมนตรี จากบรรดาชาติสมาชิก อี ยู ได้มีการร้องขออนุมัติกฎหมาย Common Charge Charger Law นะครับซึ่งความหมายว่าภายในปี สองพันยี่สิบสี่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จำพวกโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตที่วางจำหน่ายในสหภาพยุโรปจะต้องมีพอร์ต USB-C สำหรับการชาร์จไฟได้เท่านั้นนะครับในขณะที่ไม่เอาสันติวิธีเหรอนะครับ กลุ่มสสของสหรัฐอเมริกาโดนถล่มเละนะครับหลังจากเรียกร้องให้ยุติ สงครามยูเครนด้วยการเจรจา กลุ่มสสหัวเสรีนิยมนะครับจากพรรคเดโมแครตตัดสินใจ ถอนหนังสือฉบับหนึ่งซึ่งส่งถึงทำเนียบขาวเรียกร้องให้มีการคลี่คลายวิกฤตสงครามในยูเครนด้วยการเจรจาหลังจากการเคลื่อนไหวดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนในพรรคของพวกเขาเอง รัสเซียถึงขั้นสะดุ้งนะครับกล้าวจะทำการตอบโต้หลังจากสหรัฐอเมริกาแย้มจะส่งกำลังพลสุดแกร่ง นะครับอินซี โกจนะนาคเข้าไปสนับสนุนในยูเครน โฆษกรัฐบาลของวลาดิเมียร์ปูตินระบุว่าการประจำการของพลร่มที่หนึ่งศูนย์หนึ่งแห่งกองทัพสหรัฐอเมริกา ตามแนวชายแดนโรมาเนียติดกับยูเครนทำให้ความมั่นคงของรัสเซียตกอยู่ในความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นและจะกระตุ้นให้มอสโกใช้มาตรการตอบโต้นะครับเปสคอฟบอกกับผู้สื่อข่าวว่านะครับยิ่ง ทหารอเมริกันเข้าใกล้พรมแดนของเรามากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็ตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นเท่านั้นเขากล่าวพร้อมระบุว่าครั้งนี้มอสโกทบทวน กรอบการทำงานด้านความมั่นคงปัจจัยต่างๆเช่นการปฏิบัติการทางทหาร ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณาด้วยโฆษกของเครมลินยังย้ำว่าการประจำการทหารใดๆบริเวณบันไดหน้าบ้านของรัสเซียไม่ได้เป็นการเสริม เสถียรภาพและนำมาซึ่งการคาดหมายที่เดาไม่ได้ นะครับในขณะที่พังเพราะปากฮะ คานเย เวลนะครับ ร่วงทำเนียบนะครับมหาเศรษฐีพันล้านนะครับหลังจาก Adidas ตัดสัมพันธ์ธุรกิจปมด่าคนยิว คานเย เวสต์นะครับแรปเปอร์ผิวสีอเมริกันชื่อดังสิ้นสุดสถานะมหาเศรษฐีพันล้านหลังจากถูกแบรนด์ แฟชั่นกีฬาใหญ่ Adidas นะครับตัดสัมพันธ์ทางธุรกิจเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับในกรณีที่เขาออกมาใช้คำพูดเหยียดสีผิวหลายครั้งหลายหน รายงานของนิตยสารฟรอประบุว่าความร่วมมือทางธุรกิจที่เวลทำกับ Adidas หลายต่อหลายปี ผ่านมามีมูลค่าราว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทซึ่งเมื่อถูกยกเลิกการเป็นหุ้นส่วนทำให้มูลค่าทรัพย์สินสุทธิของเวลลดเหลือเพียง สี่ร้อย ล้าน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา Adidas เขาบอกว่าจะไม่ทนกับการใช้คำพูดเหยียดสีผิวหรือคนยิว หรือใช้ถ้อยคำที่เกลียดชังไปในรูปแบบนะครับคำแถลงของ Adidas มีการระบุเช่นนั้นและยังบอกอีกว่าคำพูดของการกระทำของเยในช่วงไม่นานที่ผ่านมานี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้เต็มไปด้วยความเกลียดชังและอันตราย ซึ่งถือเป็นความขัดแย้งทางค่านิยมของ Adidas ที่สนับสนุนหลากหลายการหลอมรวมนะครับการเคารพซึ่งกันและกันและความเป็นธรรมนะครับอีกเหตุการณ์มีการจับตลาดคนขี้เกียจ ปรากฏว่าบริษัทญี่ปุ่นผุดไอเดียเครื่องซักคนขึ้นมานะครับแค่นอนชิลๆไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ถูตัว บริษัทเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมห้องน้ำของ ประเทศนะฮะรวมทั้งห้องครัวด้วยออกมาเผยแพร่ผลิตภัณฑ์การซักคนเพิ่มความสะดวกเอาใจผู้บริโภคที่ขี้เกียจถูตัว ต่อจากนี้แค่นอนเฉยๆไม่ต้องลำบากเดี๋ยว เอ ไอ อาบน้ำให้ นะครับล่าสุดบริษัท ไซเอนจำกัดนะครับซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นคร โอซาก้าได้ประกาศแผนสร้างและผลิตเครื่องซักคนรุ่นใหม่ ที่จะมีการใช้จริงนะครับโดยคาดว่าจะสามารถเปิดตัวผลิตภัณฑ์นี้ได้ในปี สองพันยี่สิบห้า ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะเราคงเห็นการซ้อมรบนะครับด้วยอาวุธนิวเคลียร์อย่างเป็นทางการนะครับทุกวันนี้มีการพูดแต่เรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ เรื่องของกัมมันตรังสีนะครับระเบิดนะฮะที่เรียกว่าเป็นระเบิดกัมมันตรังสีกำลังถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นน้ำลายว่ากันนะครับตอนนี้มีการร้อง ไปยังจีนไปยังอินเดียนะครับจากรัสเซียว่าตอนนี้จะมีการใช้ระเบิด หรือว่าง่ายๆนิวเคลียร์ลูกย่อมๆมาทำการก่อเหตุกับรัสเซียแล้วก็จะโยนความผิด นะครับว่ารัสเซียเป็นผู้ยิงนะครับระเบิดนิวเคลียร์ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการส่งกำลังทหารไปตรึงกำลังบริเวณพรมแดนของรัสเซียนั่นทำให้โอกาสที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วต้องยอมรับนะครับตอนนี้ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานี้ไม่พ้นเรื่องของปัญหาพลังงานนะครับปัญหาพลังงานกำลังเป็นปัญหาใหญ่ หลายประเทศอย่างประเทศจีนได้มีการสั่งห้ามส่งก๊าซเข้าไปนอกไปนอกประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ก๊าซโดยส่วนใหญ่ นะครับสหรัฐอเมริกาสั่งห้ามซื้อเข้าประเทศของตัวเองแต่ก็ไปอ้อมซื้อผ่านทางอินเดียมาการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนะครับอินเดียซูนักนะครับซึ่งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเป็นคนอังกฤษเชื้อสายอินเดียเนี่ยก็คงจะสะท้อนให้เห็นว่าต้องการความช่วยเหลือ นะครับมาอย่างฝั่งของอินเดียเพื่อให้ซูนักเป็นผู้ประสานงานในการสนับสนุน นะครับรัฐบาลของทางฝั่งสหราชอาณาจักรนะครับแต่ในภาพรวมจนถึงขณะนี้ ฝั่งสหภาพยุโรปยังคงแก้ปัญหาไม่ได้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจปัญหาเรื่องของพลังงานอัตราเงินเฟ้อยังสูงที่สุดในประวัติการณ์นะครับอังกฤษกำลังอาจจะมีแนวโน้มที่ต้องไปกู้ยืมเงินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ผลกระทบเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันนะครับของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับจึงเป็นที่มาของค่าของเงินนั้นอ่อนค่าลงเรื่อยๆแต่สิ่งที่ตามมาตอนนี้ ถูกตอบโต้ด้วยสงครามพลังงานการตรึงกำลังนะครับด้วยการทำสงครามอาวุธ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียโดยใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิยิ่งสู้เท่าไหร่ฮะประเทศที่เจ็บปวดมากที่สุดหนีไม่พ้นยูเครน เพราะทุกสงครามไม่ว่าจะเป็นในทิศทางไหนจะจบรูปแบบอย่างไรก็เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นประชาชนได้รับความเดือดร้อน เสียงนี้คงเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับผลกระทบที่ตามมาราคาพลังงานจะพุ่งสูงขึ้นเพราะว่ากลุ่ม โอเปก พลัส นะครับจะมีการประกาศลด กำลังการผลิตนั่นหมายความว่าราคาจะพุ่งสูงขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ